สวัสดีค่ะ แอดหวานมาต่อตอนที่ 16 แล้วนะคะ ของหมาป่าจอมราชันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ติดตามช่องนะคะ กดนะกดนะ ใจความสำคัญของตอนที่ 16 นะคะ ก็คือจี้ชงค่ะ คุยกับโป๊หวังนะคะ ก็คุยต่อค่ะ บอกว่า จี้ชงอ่ะเขาก็บอกโป๊หวังว่าเขาอ่ะชอบหมาใจชิงนะ แล้วก็จะตามนางไปคอยป้องกันอันตรายนะ คอยป้องกันนางนะคะ จากอันตรายต่างๆ จากนั้นจี้ชงก็รีบออกเดินทางตามหมาใจชิงไปเลยค่ะ นี่หมาใจชิงนะคะกำลังเดินร้องไห้เสียใจเรื่องโป๊หวังนะคะ จี้ชงก็มาตามมาทันนะคะ แล้วก็ปลอบใจค่ะ ดึงหมาใจชิงเข้ามาซบที่อกนะคะ ตบหัวเบาๆค่ะ น่ารักนะคะฉากนี้ แล้วบอกหมาใจชิงว่าเราไปด้วยกันไม่ต้องสนโป๊หวังแล้วนะคะ จากนั้นค่ะทั้งคู่ก็เดินทางไปถึงโรงเตี๊ยมนะคะ กลางทางก็คือตัดสินใจค่ะพักที่โรงเตี๊ยมนี้นะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่ค่ายของโป๊หวังค่ะ โป๊หวังเดินทางไปฟู่หูหลินนะคะ เพื่อพบกับองค์หญิงเป่าหน้านะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจี้ชงค่ะ เราจะเห็นว่ากล้องแพนไปที่จี้ชงนะคะ แอบมายืนสังเกตการอยู่นอกค่ายโป๊หวังแล้วค่ะ แล้วก็วางแผนที่จะจัดการกับโป๊หวังนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่หมาใจชิงค่ะ ที่นอนตื่นมาตอนเช้านะคะ ไม่พบจี้ชงอยู่ในโรงเตี๊ยม <laughs> ไม่ใช่โรงแรม <laughs> อยู่ในโรงเตี๊ยมนะคะ หมาใจชิงอ่ะก็เลยออกตามหาค่ะ แล้วก็บังเอิญได้พบกับองค์หญิงเป่าหน้าโดยบังเอิญค่ะองค์หญิงเป่าหน้าก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่านางมาจากหอหนานเหลียวนะคะ ขี่ม้ามาเที่ยวในป่านะคะ นี่หมาใจชิงก็เกิดฉลาดขึ้นมานะคะ สุดๆค่ะ ตอนนี้ก็คือสังเกตว่าองค์หญิงอยู่ที่นี่อ้าวแต่วันนี้โป๊หวังกำลังจะไปพบองค์หญิงตามที่นัดหมายนะ ก็อย่างนั้นก็หมายความว่าต้องเป็นจดหมายนัดปลอมแน่เลยไปพบองค์หญิงตัวปลอมนะคะหมาใจชิงก็ตกใจค่ะ ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปฟูหูหลินค่ะ เพื่อกลับไปช่วยโป๊หวังนะคะ นี้หมาใจชิงนะคะกับเป่าหน้านะคะ เดินทางมาถึงฟูหูหลินแล้วนะคะ ก็พบว่ามีคนถูกฆ่าตายตามทางค่ะ แต่งตัวแบบชาวซีตันเลยนะคะ ส่วนทางด้านของโป๊หวังค่ะที่มาถึงก่อนแล้วนะคะ ก็ถูกล้อมด้วยพลธนูของเหล่าศัตรูค่ะ นี้หมาใจชิงนะคะ กับเป่าหน้าก็รีบเข้ามาช่วยโป๊หวังค่ะ คือทหารทุกคนที่เป็นตัวโกงที่จะมาฆ่าโป๊หวังเขาแต่งตัวแบบชาวซีตันหมดนะคะ มีเขาสัตว์อยู่บนหัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี้ในระหว่างที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะคะ ทั้งหมดก็พบกับจี้ชงค่ะที่เข้ามาช่วยหมาใจชิงนะคะหมาใจชิงอ่ะเห็นแบบลูกธนูค่ะกำลังยิงตรงมาที่โป๊หวังนะคะ นางก็เลยเอาร่างค่ะเข้าไปขวางลูกธนูไว้นะคะ ลูกธนูตรงเข้ามาปักเข้าตรงที่อกด้านซ้ายนะคะ ตรงหัวใจของหม่าไจ่ชิงพอดีเลย นางก็ล้มลงเลยค่ะ จี้ชงตกใจมากนะคะ โป๊หวังก็ตกใจมากค่ะ จี้ชงก็รีบบอกโป๊หวังเลยนะคะ ให้รีบพานางไปให้เร็วที่สุดนะคะ รักษาชีวิตนางไว้ให้ได้นะคะ เขาจะต้านพวกทหารพวกนี้เองนะคะ จี้ชงบอก นี้โป๊หวังก็เลยเป็นห่วงหม่าไจ่ชิงค่ะ ก็เลยอุ้มหม่าไจ่ชิงนะคะ แล้วก็วิ่งแบบติดเทอร์โบนะคะ ไปอย่างเร็ว พร้อมกับเวินเหยียนค่ะ ก็เพื่อรักษาชีวิตนางนะคะ เพราะเวินเหยียนเขาเป็นหมอนะคะ ปรากฏว่าค่ะ หัวหน้าทหารที่มาลอบสังหารโป๊หวังนะคะ ก็คือเฉิงเหลียงนะคะ เขาจำจี้ชงได้ค่ะว่าเป็นองค์ชายนะคะ แล้วก็เป็นอ๋องของแคว้นจิ้นนะคะ ก็ในตอนที่ 16 นี้ก็เป็นการเปิดตัวตนที่แท้จริงของจี้ชงนะคะ ว่าเป็นเซียงหวังนะคะ แห่งแคว้นจิ้นนั่นเอง นี้จี้ชงค่ะ ก็เดินเท่ๆค่ะ ผ่านเหล่าทหารพวกนี้มานะคะ อย่างสะดวกแล้วก็รีบกลับมาที่ค่ายของโป๊หวังนะคะ เพื่อมาดูหม่าไจ่ชิงค่ะ ตอนนี้ทุกที่ที่หม่าไจ่ชิงผ่านนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยหยดเลือดของนางเลยนะคะเวินเหยียนซึ่งเป็นหมอที่เก่งมากก็หมดปัญญาค่ะ ไม่รู้จะช่วยหม่าไจ่ชิงยังไงนะคะ เพราะว่าก็กังวลว่าถ้าหากดึงลูกธนูออกมาแล้วนะคะ เลือดก็จะออกจากตัวนางมากจนแบบตายไปได้นะคะ เป่าหน้าก็เลยบอกว่าเอ้ยนางอ่ะมียาวิเศษ ยาพิเศษอันหนึ่งนะคะ ที่จะแบบช่วยชีวิตได้เป็นของแคว้นนางเลยนะเนี่ย หมอหลวงให้นางติดตัวไว้นะคะ แล้วเป่าหน้าก็เลยให้กับหม่าไจ่ชิงกินเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเวินเหยียนก็ดึงแบบตัดสินใจกันค่ะ ว่าดึงต้องดึงยังไงก็ต้องดึงนะคะ ดึงลูกธนูออกมาจากอกของหม่าไจ่ชิงค่ะ เราก็จะเห็นฉากที่เลือดมันพุ่งออกมานิดๆนะคะ ทุกคนก็ลุ้นค่ะ เป็นห่วงหม่าไจ่ชิงนะคะ ต่อมาค่ะโป๊หวังค่ะทะเลาะกับจี้ชงนะคะ ก็คือโป๊หวังก็พยายามจะไล่ให้จี้ชงไปนะคะ ก็ประมาณว่าบอกว่าหม่าไจ่ชิงอ่ะเป็นว่าที่ภรรยาเขาอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับจี้ชงนะ แต่จี้ชงก็ไม่ยอมไปค่ะ เขาก็บอกว่าเขาต้องอยู่ค่ะเขาจะต้องอยู่ดูหม่าไจ่ชิงนะคะ หม่าไจ่ชิงอ่ะฟื้นขึ้นมาพอดีค่ะ ได้ยินนะคะ ได้ยินคำพูดของโป๊หวังกับจี้ชงนะคะ ก็ หม่าไจ่ชิงก็เลยบอกว่าให้โป๊หวังกับเวินเหยียนออกไปก่อนนะคะ ให้จี้ชงอยู่กับนางค่ะทุกคนก็งงนะคะ แต่จี้ชงก็ดีใจมากค่ะ จี้ชงก็บ่นค่ะ บ่นหม่าไจ่ชิงนะคะ ว่าต่อไปนี้นะ ห้ามเสี่ยงแบบนี้อีกคนเดียว หม่าไจ่ชิงก็ยิ้มนะคะ แล้วก็เล่าค่ะ ทั้งคู่ก็ คือกำลังพูดคุยกันอย่างดีนะคะ หม่าไจ่ชิงก็เปิดใจค่ะ รับจี้ชงเป็นเพื่อนนะคะ ก็เล่าเรื่องหลังจ่ายให้จี้ชงฟังนะคะ ทั้งจี้ชงแล้วก็หม่าไจ่ชิงอ่ะก็พูดคุยกันเห็นอกเห็นใจกันนะคะ จี้ชงอ่ะสัญญาว่าต่อไปอ่ะเขาจะปกป้องหม่าไจ่ชิงนะคะ แทนหลังจ่ายเองนะคะ เขายินดีเป็นหลังจ่ายให้หม่าไจ่ชิง นี้โป๊หวังนะคะ ที่ยืนฟังอยู่หน้ากระโจมค่ะ ได้ยินก็เศร้านะคะ เดินออกไปอย่างเงียบๆ ต่อมาโป๊หวังก็ได้รู้ค่ะว่าคนที่มาทำร้ายเขานะคะ กลุ่มนั้นอ่ะเป็นคนของกองทัพโป๊นะคะ ซึ่งสั่งให้ทีมของเขาอ่ะ เขาก็เลยสั่งให้ทีมของเขานะคะ ออกไปสืบหาความจริงมาค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมไอ้กองทัพโปต้องมานะคะ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ชูโยกุยค่ะ ชูโยกุยที่กำลังโกรธหงุดหงิดนะคะ อยู่ในวังนะคะ ไม่สามารถจะฆ่าโป๊หวังได้ดังที่ปรารถนานะคะ ก็พอดีค่ะ ตอนที่บ่นอยู่นะคะบ่นดังค่ะ ชูชูค่ะ ชูชูมาอีกแล้วนะคะ ได้ยินพอดีค่ะ จังหวะละครจริงๆนะคะ ชูชูก็รีบเข้ามาห้ามสามีค่ะ ว่าอย่าฆ่าโป๊หวังเลิกคิดเธอเลิกแผนการอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ชูโยกุยก็ไม่ลดละค่ะ ก็จนทำให้ฉูฉูในที่สุดก็แท้งลูกนะคะ ไม่ได้เกิดจริงๆแล้วค่ะ น้องทารกน้อยนะคะ แท้งจริงแล้วค่ะคราวนี้นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ